สวัสดีค่ะ ผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่า SWU บ้านอัจฉริยะ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ โดยความแตกต่างของ SWU บ้านอัจฉริยะนี้กับระบบสมาร์ทโฮมที่มีในปัจจุบันนั้นคือ 1. สามารถนำสถิติการใช้น้ำและไฟมาวิเคราะห์ และทำการแจ้งเตือนหากพบการใช้น้ำและไฟที่เกินจากอัตราการใช้ตามปกติได้ และ 2. สามารถวิเคราะห์การเกิดอัคคีภัยจากหลายปัจจัยควบคู่กัน ได้แก่ อุณหภูมิ ปริมาณควัน และการเกิดเปลวไฟ และนำปัจจัยเหล่านั้นมาวิเคราะห์และแจ้งเตือนเมื่อเกิดอัคคีภัยได้ ซึ่ง SWU บ้านอัจฉริยะนี้จะช่วยแก้ปัญหาได้ดังต่อไปนี้ 1. มีระบบตรวจจับอัคคีภัยเพื่อป้องกันการเกิดอัคคีภัยได้ 2. มีระบบตรวจจับแก๊สรั่วเพื่อป้องกันการเกิดแก๊สรั่วได้ และ 3. ช่วยตรวจสอบปริมาณการใช้น้ำและไฟ เพื่อควบคุมการใช้น้ำและไฟให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับจาก SWU บ้านอัจฉริยะนี้ คือ บุคคลทั่วไปที่ต้องการใช้ระบบเพื่อตรวจสอบการใช้น้ำ ไฟฟ้า และแก๊สในบ้านเรือนของตนนั่นเอง และประโยชน์ที่จะได้รับคือ 1. สามารถแจ้งเตือนผู้ใช้งานได้ทันทีหากเกิดอัคคีภัยหรือไม่ได้ปิดวาล์วแก๊ส 2. สามารถรู้ปริมาณการใช้น้ำและไฟฟ้าจากการนำข้อมูลจากมิเตอร์แจ้งเตือนไปยังผู้ใช้ 3. ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดอัคคีภัย และ 4. ทำให้ผู้ใช้สามารถควบคุมปริมาณการใช้ไฟฟ้าและน้ำได้
ครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลบ้านจำลองของเรานะครับ ในส่วนของข้างบนนะครับ ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับ เมื่อเราทำการเปิดไฟนะครับ ค่าที่ได้จากการประมวลผลผ่าน PZEM 017 นะครับ ก็จะส่งไปยัง NetPie นะครับ ก็จะมีค่าแสดงต่างๆนะครับ แสดงบน NetPie แบบเรียลไทม์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจำลองเปิดไฟในห้องน้ำนะครับ ค่าที่ได้นะครับ ก็จะส่งขึ้นไปประมวลผลบน NetPie เช่นเดียวกันครับ ครับ ระบบต่อมานะครับ เป็นระบบตรวจจับการใช้น้ำนะครับ ค่าบน NetPie ก็จะแสดง flow rate แบบเรียลไทม์นะครับ เมื่อเรามีการเปิดใช้น้ำ รวมทั้งกราฟแสดงค่าเฉลี่ยรายเดือน รายวัน แล้วก็รายสัปดาห์นะครับ ส่วนในระบบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นระบบตรวจจับการเกิดอัคคีภัยนะครับ เราได้ทำการจำลองโดยการจุดเทียนนะครับ ไว้บริเวณส่วนของครัวในบ้านจำลองนะครับ เมื่อมีการตรวจจับการเกิดไฟไหม้เกิดขึ้น ก็จะทำการแจ้งเตือนไปยังไลน์ของผู้ใช้งานครับ
จากการสาธิตการทำงานของ SWU บ้านอัจฉริยะ จะเห็นได้ว่าผลงานชิ้นนี้มีการพัฒนาที่มีต้นทุนต่ำ เมื่อเทียบกับอุปกรณ์ตรวจจับประเภทต่างๆ ที่ใช้ในระบบสมาร์ทโฮม และยังติดตั้งได้ง่าย การใช้งานไม่ยุ่งยากซับซ้อน ตอบโจทย์กับผู้ใช้งานที่เป็นกลุ่มบุคคลทั่วไปที่ต้องการระบบตรวจจับแก๊สรั่ว อัคคีภัย และน้ำในบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณค่ะ